ไลน์ช้าไลน์อืดให้แก้ปัญหาเบื้องต้นตามนี้นะครับ เริ่มต้นให้เรากดเข้าไปที่ไลน์ เข้ามาแล้วมากดหน้าหลักทางด้านซ้ายล่างนะครับ เสร็จแล้วให้กดฟันเฟืองการตั้งค่า ต่อไปให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง จนเจอกับเมนูแชท เมื่อเจอแชทแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไป ต่อไปนะครับ ให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง และมากดเมนูลบข้อมูล ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆมากดลบข้อมูลแคทตรงนี้เลยครับ ให้กดลบตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดลบอีกหนึ่งครั้ง ข้อมูลแคทตรงนี้นะครับ มันจะเป็นไฟล์ขยะที่อยู่ในไลน์นะครับ เพื่อนๆสามารถกดลบได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ส่งผลเสียต่อข้อมูลแชทไลน์ของเพื่อนๆนะครับ ข้อมูลส่วนที่สอง ข้อมูลแชททั้งหมด ในส่วนหัวข้อนี้นะครับ ส่วนมากมันจะเป็นไฟล์ที่หมดเวลาเก็บไฟล์แล้ว เราไม่สามารถดูไฟล์เหล่านี้ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ วิดีโอ ข้อความเสียง และไฟล์ที่อยู่ในห้องแชทไลน์ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีข้อมูลแชทไลน์ที่ไม่สำคัญ ก็สามารถกดลบในส่วนนี้ได้เลยนะครับแต่เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลไลน์ที่สำคัญ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ไปสำรองข้อมูลแชทไลน์ก่อนลบส่วนนี้ เพื่อป้องกันแชทไลน์สำคัญเพื่อนๆหายนะครับ เมื่อสำรองข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาลบข้อมูลในส่วนนี้ได้เลยครับ โดยการที่เพื่อนๆนะครับ มากดลบข้อมูลทั้งหมดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดลบ ถ้าลบไฟล์ส่วนนี้แล้ว เพื่อนๆนะครับ จะได้พื้นที่การใช้งานในมือถือคืนค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรากดย้อนกลับในหน้านี้ เสร็จแล้วกดย้อนกลับ และกดไปที่เมนูรูปและวิดีโอตรงนี้เลยครับ ต่อไปนะครับ ให้เรามากดหัวข้อเล่นวิดีโออัตโนมัติ และให้ปรับเป็นไม่เล่นวิดีโออัตโนมัติ ต่อไปให้เรามาปิดหัวข้อเปิดไฟล์กิฟอัตโนมัติ กดปิดตรงนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วให้เรากดย้อนกลับในหน้านี้ กดย้อนกลับ และกดเข้าไปดูในแชทไลน์ของเพื่อนๆนะครับ เมื่อเข้ามาแชทไลน์แล้วนะครับ ให้เราลองดูว่าแชทไลน์ของเพื่อนๆมีไลน์กลุ่มที่เราไม่ได้ใช้แล้ว และไม่มีความจำเป็นจะอยู่ในกลุ่มนั้นๆ หรือไม่ ถ้ามีนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆไปออกจากกลุ่มที่ไม่จำเป็นนะครับ ต่อไปลองมาเช็คต่อกันครับ ว่าในห้องแชทไลน์ของเพื่อนๆมี ไลน์ โอ เอ ที่เพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องการรับข่าวสารแล้วหรือไม่ ถ้ามีนะครับ ก็ให้เรากดลบ ไลน์ โอ เอ ออกจากไลน์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับในกรณีที่เพื่อนๆนะครับ มีทั้งไลน์กลุ่มที่ไม่ได้ใช้แล้ว และ ไลน์ โอ เอ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ให้กดไปที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาดูในส่วนรายชื่อเพื่อนตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดดูทั้งหมดตรงนี้เลย เสร็จแล้วให้กดไปที่กลุ่ม ในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มทั้งหมดที่เพื่อนๆอยู่ในไลน์ กลุ่มไหนนะครับ ที่เราไม่ใช้แล้ว ก็แนะนำนะครับ ให้ออกจากกลุ่มเพื่อลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นในไลน์ออกไปนะครับ อ่าอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างเป็นกลุ่มนี้ ก็ให้กดจิ้มค้างไว้ไปที่กลุ่ม เสร็จแล้วให้กดออก และกดตกลงเพื่อออกจากกลุ่มได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีกลุ่มไลน์เยอะก็ลองไปเช็คดู และออกจากกลุ่มไลน์ที่ไม่จำเป็นได้นะครับ เมื่อกลุ่มเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดบัญชีทางการ ในหน้านี้มันจะมีบัญชีทางการ หรือว่า ไลน์ โอ เอ อยู่ เพื่อนๆก็ดูนะครับว่า ไลน์ไหนที่เพื่อนๆนะครับไม่ได้ใช้งานแล้ว และไม่อยากรับข้อมูลข่าวสารที่เยอะจนเกินไป ส่งผลให้ไลน์ของเพื่อนๆช้าอืด เพื่อนๆนะครับก็สามารถกดลบ ไลน์ โอ เอ ที่ไม่ต้องการออกได้นะครับ วิธีลบนะครับก็เหมือนเดิมครับ ให้เรากดจิ้มค้างไว้ไปที่ไลน์ที่เราไม่ต้องการ เสร็จแล้วให้กดลบ และกดลบอีกหนึ่งครั้ง นี่นะครับ เพื่อนๆนะครับก็ไปไล่ลบในส่วนที่เพื่อนๆไม่ต้องการได้นะครับ การที่เรานะครับลบทั้งไลน์กลุ่ม และลบไลน์บัญชีทางการที่ไม่ได้ใช้งานแล้วออกไปนะครับ ก็จะทำให้ไลน์ของเพื่อนๆได้รับข้อมูลที่น้อยลง มันจะช่วยแก้ปัญหาระยะยาว ในกรณีที่เพื่อนๆไลน์ช้าไลน์อืดบ่อยๆได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับให้กดย้อนกลับในหน้านี้ และกลับเข้าไปที่แชทไลน์อีกหนึ่งครั้งนะครับ การที่แชทไลน์ของเพื่อนๆนะครับมีข้อความการแจ้งเตือนค้างเยอะแบบนี้ มันก็จะส่งผลทำให้ไลน์ของเพื่อนๆช้าได้นะครับ และอาจจะส่งผลต่อการแจ้งเตือนในไลน์ของเพื่อนๆอนาคตได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับไล่อ่านไลน์ให้หมดนะครับ หรือว่าจะกดไปที่จุดสามจุดตรงนี้ และกดเปลี่ยนเป็นอ่านแล้วทั้งหมดตรงนี้ และกดตกลง เพื่อเคลียร์การแจ้งเตือนในห้องแชทไลน์ของเพื่อนๆได้นะครับโอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น ในกรณีที่เพื่อนๆเกิดปัญหาไลน์ช้าไลน์อืด สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ